ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว กลุ่มงบประมาณ อุดรธานีเขต2ทุกคนนะครับ จากสภาวะโควิดที่รุนแรงนะครับ ก็ทำให้หลายท่านก็ <coughs> มีความเหน็ดเหนื่อย นะครับ ในขณะที่พักผ่อนก็ ไม่มีอะไรดูก็ดูคลิปผมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ติดหนี้ไว้ คราวที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ ทำ ในเรื่องของ ระบบงบประมาณนะครับอันที่1อันที่2ก็การจำแนกงบประมาณ นะครับอันที่3ก็จะเป็น ในเรื่องของ งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะครับ ก็เป็นคลิป ที่ยาวหน่อย แต่ผมก็พยายามตัดออกนะครับผมจะตัดออกในส่วนสาระ ที่มัน ไม่เป็น สาระนะเป็นเนื้อเป็นน้ำนะครับ ก็คือไอ้คลิปตัวเนี้ยผมได้ทำไว้ตอนตั้งปีที่แล้วนะครับในเรื่องของการ อบรมออนไลน์นะครับผมก็ไปดูแล้วเอ๊ะ เนื้อหาของผมก็โอเคอยู่ใช้ได้นะครับก็พอได้คุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อมาให้สั้นลงนะครับจาก45 46 นาทีก็เหลือประมาณสักไม่เกิน30 นาทีให้เราได้ดูแบบสบายๆนะครับ
เอ้าการเสนอของบประมาณหมายถึงอะไรเราก็ไป ศึกษาว่าการเสนอ ของบประมาณตามพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษาได้เสนอคำขอตามแผนงานหรือโครงการตามหลักการจำแนกรายจ่าย ตามงบประมาณที่สำนักงบ นะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับก็ได้แก่ งบบุคคลบุคลากรนะครับงบดำเนินงานงบลงทุน นะครับ งบ อุดหนุนงบอุดหนุนก็คืองบที่โรงเรียนได้จากสพฐโดยตรงซึ่งโอน 30-70 นะครับ ครั้งแรกก็จะโอนไปที่ 70% ก่อน เมื่อจำนวนนักเรียนนิ่งแล้วก็ โอนไปอีก 30% บางโรงเรียนนั้นเอาข้อมูลเดิม นะครับนักเรียน จำนวนนักเรียนเดิม 70% ก็จ่ายไป แต่ บางโรงเรียนก็ต้องติดหนี้นะครับ หมายถึงว่าเขาก็ไม่เอาคืนแล้วครับแต่ว่าเขาก็จะ ตัดจ่ายในภาคเรียน ต่อไปนะครับอันนี้ก็ เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับแล้วรายจ่ายอื่นนะครับรายจ่ายอื่นนะครับอันนี้ก็ เป็นในส่วนของสถานศึกษาที่เราจะ มีสำนักงบก็จะมี กำหนดไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะมาถึงคำจำกัดความของงบประมาณ ก็หมายถึงงบประมาณทุกหมวดนะทุกหมวดโครงการแผนงานที่ได้รับจัดสรรจากสพฐ แล้วก็สำนักงานเขตนะครับ นั่นคือเงินงบประมาณนะครับ การจัดสรรงบประมาณหมายถึงก็การจัดสรรงบประมาณ รายจ่ายตามพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่ส่วนราชการและวิสาหกิจใช้ในการก่อหนี้ผูกพัน ทั้งนี้ อาจดำเนินการโดยการใช้ การอนุมัติ เงินประจำงวดหรือโดยวิธีอื่นใดตามที่สำนักงบกำหนดนะครับแผนการใช้จ่ายงบประมาณหมายถึงแผนแสดงรายการ จ่ายใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายส่วน รัฐวิสาหกิจนะส่วนราชการรัฐวิสาหกิจเพื่อให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการนี่ไงครับ แผนปฏิบัติการมันก็เลยจะเป็น ส่วนสำคัญในการกำหนดงบประมาณนะครับ ว่า แผนการใช้จ่ายงบประมาณจะต้องมีแผนปฏิบัติการนะครับอันนี้สถานศึกษาต้องเข้าใจว่าหัวใจของการบริหารก็คือแผนปฏิบัติการของเรานั่นเองนะครับ จะมาว่าเราไม่มีแผนแล้วเราจะใช้จ่ายเงินยังไงนะครับสำนักงบก็ได้พูดแบบนี้สปท.ก็พูดแบบนี้สำนักงานเขตก็พูดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนซึ่งเป็นหน่วยย่อยของสถานสำนักงานเขตก็ต้อง ปฏิบัติ ตามแนวทางเดียวกันนะครับเพื่อสอดคล้องนะครับ สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลของสปท.นะครับ งบประมาณของสถานศึกษา มาในตรงจุดประสงค์ข้อที่1แล้ว ให้รู้ว่างบประมาณของเรามีอะไรบ้างนะครับ งบประมาณของสถานศึกษาในปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับ1คืองบ เงินงบประมาณ ส่วนที่2คือเงินนอกงบประมาณส่วนที่3เงินรายได้แผ่นดินนะครับ เราเข้าใจกันแล้วนะครับ ผมก็ทำสีไว้ท่านดูนะครับไม่ทราบว่า จะเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่าว่าไม่รู้นะครับ หลักการนะครับหลักการก็ไปอ่านเอาเองก็แล้วกันผู้บริหารก็ต้อง ทำยังไงใช้อย่างประหยัดเกิดประสิทธิภาพโปร่งใสนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็มาเริ่มกันที่ว่าเงินงบประมาณคืออะไรบ้างนะครับเงินงบประมาณหมายถึงเงินที่ส่วนราชการได้รับจากพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือเบิกจ่ายรายจ่ายงบกลางรายจ่ายตามงบจำแนกออกเป็น2ลักษณะ นะครับ ได้แก่รายจ่ายของส่วนรัฐวิสาหกิจกับรายจ่าย งบกลางนะครับ โอเค งบกลางก็คืองบที่สมมติว่าเราเกิดวาตภัยแล้ว เกิด สังกะสี ไปทั้งหลังอย่างเงี้ยนะครับว่าเพดานพังลงมาอย่างเงี้ย หลวงก็ ไม่มีเงินให้ไม่ได้กันเงินไว้ก็ สำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐเราเนี่ยก็ของบกลางจากสำนักงบประมาณนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของงบกลางเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่างบกลางเพื่อ ความจำเป็นขาดแคลนความจำเป็นเร่งด่วนนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เงิน งบกลางนะครับอ่ะมาดูเงินงบประมาณที่ได้รับจากหน่วยงานต้นสังกัดก็คือได้รับจากสพฐ สพฐก็ส่งมาที่สพปนะครับหรือสำนักงานเขตนะครับ ก็ได้แก่เงินอุดหนุนนะครับซึ่งเงินอุดหนุนนะครับ งบบุคลากรงบดำเนินงานและงบลงทุนนะครับที่นี้ก็มาดูว่างบอุดหนุนก็คืออะไรนะครับ เงินอุดหนุนก็คือ โครงการเรียนฟรี15 ปีนะครับของเรานะครับโครงการ ขยายโอกาสทางการศึกษา นะครับ และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพนะครับก็เรียนฟรี15 ปีนะครับอันนี้โอนตรงไปที่โรงเรียน70 30นะครับ70คือ ก่อนที่จะ จำนวนนักเรียนเรานิ่งหรือยังนะฮะ10 มิถุนาเป็นยังไงก็หลังจาก10 มิถุนาก็จะมีการ จัดสรรในเรื่องของ 30% ต่อมานะครับ อย่างเช่น โอนเข้าสถานศึกษา โดยตรงจำนวน4 7 รายการประกอบด้วยนะครับรายหัวค่าหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน นะ เครื่องแบบนักเรียนเครื่องแบบนักเรียนนะครับไม่ใช่เสื้อผ้านักเรียนนะครับอันนี้ นะ เสื้อผ้านักเรียนเนี่ยอย่างเงี้ยเสื้อผ้า แต่ว่าเครื่องแบบก็คือชุดนักเรียน ชุดลูกเสือ ชุดพละอะไรเนี้ยนะชุดกีฬานะครับอันเนี้ยก็จะ เป็น ชุด เครื่องแบบนักเรียนนะครับส่วนว่าเสื้อผ้านักเรียนเนี่ยไม่ใช่นะครับ ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ คืออะไรล่ะ คือในเรื่องของการ ทำกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้หรือจะไปทัศนศึกษานะครับ ปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน และ ค่าอาหารนักเรียนพักนอน ของเราไม่มีนะครับอาหารพักนอนเนื่องจากว่าไม่มีเด็กนักเรียนพักนอนนะครับ อ่ะ เงินอุดหนุน อันที่หนึ่งเงินอุดหนุนโดยตรงสองเงินอุดหนุนทั่วไปเนี่ยประกอบด้วย เงินโครงการหมุนเวียน อาหารกลางวันนะครับ ดอกเบี้ยอาหารกลางวันนะครับ ทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็เงินอุดหนุนค่าอาหารนักเรียนประจำก็เด็กนักเรียนประจำพักนอนนะครับ เด็กโครงการสานฝันสู่กีฬาชายแดนภาคใต้อันนี้ก็ มีเงินเฉพาะกิจของเขานะครับ เงินอุดหนุนทุนการศึกษาค่าใช้จ่ายนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนมหิดลทำนองนี้นะครับ ต่อไปนะครับตอนนี้ก็เป็นงบในเรื่องของบุคลากรนะครับเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนพนักงานราชการและเงินที่ ควบเงินเดือนนะครับก็เงินเดือนนะครับประกอบด้วยเงินเดือน ประกอบเงินเดือนแล้วมี ค่าจ้างประจำ ค่าจ้างประจำ ก็คือค่าจ้างนักการภารโรงค่าจ้างบุคลากรอื่นๆนะที่อยู่ในเขตหรืออยู่ในโรงเรียน การภารโรง แม่บ้านหรือไงถ้ามีในเขตของเราจะมี พนักงานพิมพ์ดีนะในลักษณะเดียวกันก็คือ ค่าจ้าง ในลักษณะของค่าบุคลากรงบบุคลากรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าตอบแทนพนักงานราชการ ครับพนักงานราชการ ตำแหน่ง ครูผู้สอนตำแหน่ง พี่เลี้ยงเด็กนะครับก็จะอยู่ในหมวดนี้นะครับ ในหมวดค่า บุคลากรนะครับงบบุคลากรนะครับเงินอื่นที่ควบกับเงินเดือนเช่นเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะก็อยู่ในงบบุคลากรค่าตอบแทนรายเดือนนะครับ ก็รวมทั้งเบี้ยกันดารต่างๆนะครับเงินวิทยาฐานะก็อยู่ในหมวดของบุคลากรนี้นะครับ ต่อไปเป็นงบดำเนินงานครับงบดำเนินงานนี่เยอะมากนะครับ จำไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ก็เอารวมๆก็คือ ค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคที่โรงเรียน ได้รับจากสพฐหรือได้รับจากเขตโรงเรียนที่ได้รับ จัดสรรมาจาก หน่วย โรงเรียนที่ได้จัดส่งเอกสารเบิกจ่ายกับกรมบัญชีกลางนะครับก็ในเรื่องของ งบดำเนินงานนะครับ อย่างเช่นรายละเอียดก็คือค่าจ้างครูและบุคลากรนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่เรามาขอเบิกกับทางเขตนะครับ ในลักษณะจ้างรายเดือนนะครับครูจ้างขั้นวิกฤตนะครับมีชื่อชัดเจนนะครับ เทียบเคียงของท่านนะแต่ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการห้องแลบเนี่ยเราไม่มีนะครับ ค่าจ้างพี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับ ค่าจ้างธุรการ 9,000 ค่าจ้าง ธุรการ 15,000 นะครับอันนี้ก็ ห้องแลบปล่อยเราไม่มีนะครับนี่ ค่าจ้างพี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับอันนี้ค่าตอบแทนเงินเดือนเต็มขั้นครับ ค่าตอบแทนวิทยากรผู้สอนอิสลามนะครับค่าตอบแทนรายเดือน พิเศษสำหรับ พนักงานราชการและลูกจ้างในพื้นที่พิเศษนะครับ เนี่ยไง เงินกองทุน ประกันสังคม นะครับ ของพนักงานราชการ อย่างเงี้ย ในข้อสอบมีนะครับว่า เงินกองทุน ประกันสังคมอยู่ในหมวดใดในงบประมาณใดก็ให้ไปดูนะครับค่าเช่าบ้านค่าซ่อมแซมคุรุภัณฑ์ นะครับก็ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะครับโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ก็ใช้ ในเงินของงบดำเนินงานนะครับ อันนี้เยอะมากครับงบดำเนินงาน อีกอันนึงนะครับที่ หลายโรงเรียนก็ หลายท่านก็ตอบไม่ได้นะครับอย่างเช่น ค่าปรับปรุง ขยายเขตไฟฟ้าประปานะครับ อันนี้จะอยู่ในหมวด ในของ ค่างบดำเนินงานนะครับอธิบายเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะ หัวหน้าครับ ผมก็เห็น สายไฟฟ้าประปาสายเขาของบในเรื่องของไฟฟ้าประปาเนี่ยผมก็เห็นอยู่นะว่ามันเป็นน่าจะเป็นงบลงทุน ในส่วนของงบลงทุนผมอธิบายอย่างนี้ ในเคสของทางปากใต้เนี่ยค่าแรงเขาสูงนะครับทีนี้การยื่นประกวด ราคานี้ผู้รับจ้างประกวดราคามากกว่า ราคาที่สำนักงบกำหนดอย่างเช่น105เนี่ยเรากำหนดงบประมาณไว้ 4,028,000 บาทแต่ ทางปากใต้นี่ค่าแรงเขาสูงเนื่องจากว่าไม่มีใครทำไม่มีผู้รับจ้างไม่มีใครทำนะครับ เขาก็ตัดลดวงเงินตัดลดรายการนะครับตัดลดรายการคือ สิ่งที่จะตัดได้ก็คือในเรื่องของคุรุภัณฑ์โต๊ะเก้าอี้ในเรื่องของ ไฟฟ้านะครับที่อยู่ในอาคารแล้วก็ตัดออกไฟฟ้าเนี่ยตัดออกโต๊ะเก้าอี้ก็ตัดนะครับ เราจะนั่งเรียนยังไงก็มีคำถามอยู่ เราไม่ตัดโต๊ะเก้าอี้ก็ได้เอา เก้าอี้เดิมมาใส่ได้ไหม หรือถ้าไม่มีก็เอางบประมาณปีหน้าปีต่อไปแต่ว่าปีนี้เอาเก้าอี้เก่ามาก่อนนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ตอนกลางคืนนะครับส่วนใหญ่แต่ว่า อาจจะลากสายมานะ มาใช้ ในขณะเดียวกัน ก็โรงเรียนก็หลังจากที่สร้างเสร็จปั๊บ ก็ของบประมาณเพิ่มเติม ท่านสพทครับเนื่องจากว่าผู้รับจ้างนั้น เสนอราคาเท่ากับราคางบประมาณแต่ขอปรับลดนะครับมากกว่างบประมาณแต่ขอปรับลดในส่วนของ การติดตั้งไฟฟ้า อันนี้ก็คือในเรื่องของ งบลงทุนนะครับคือยังต่อเนื่องกับอาคารดังกล่าว อันนี้ก็คือประเด็นว่า ค่าปรับปรุงซ่อมแซม ค่า ขยายเขตปรับปรุงซ่อมแซมของไฟฟ้าในส่วนของงบลงทุนนะครับติดตั้งนะครับ ใช้คำว่าติดตั้งผมต้องประทานอภัยติดตั้งระบบไฟฟ้าในอาคารเรียนนะครับ กับ อันหนึ่งปรับปรุงขยายเขตระบบไฟฟ้าประปาซึ่งจะอยู่ใน งบ ดำเนินงาน ที่เรา มีกันอยู่ที่เราขอกันอยู่นะครับ ส่วน ใน งบลงทุนนั้นก็คือเพิ่มเติมในส่วนที่ไม่เคยมีมาก่อน คือ โรงเรียนยังไม่เคยได้รับ งบ ไฟฟ้าในอาคารเรียนดังกล่าวนะครับจำให้ดีนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นก็จะมีค่าปรับปรุงซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เกิน 50,000 เนี้ยเราก็เป็นงบดำเนินงานได้อย่างเช่น ที่เกิดวาตภัยเมื่อกี้ที่เราจัดสรรเมื่อเช้าเนี่ยครับก็คือค่าปรับปรุงซ่อมแซมในระบบของเงินงบดำเนินงานคือ 20,000 กว่าบาท ท่านผอ.พรศักดิ์ทักท้วงว่ามีโรงหนึ่งขอเกิน 50,000 ก็เลยต้องปรับลดลงนะครับวันนี้ท่านผอ.โรงเรียนบ่ายาวก็มาปรับลดราคาลงนะครับเอาจำความจำเป็นนะครับที่อยู่ในกรอบของไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอันนี้ต่อนะครับต่อลงไปนะครับสำหรับการดำเนินงานต่างๆหมายถึงการดำเนินงานที่โรงเรียนได้รับจัดสรรนะครับ จากสบทวันนี้ค่าพาหนะนักเรียนนะครับอันนี้ก็อยู่ใน ข้อคำถามว่า โรงเรียน ที่ยุบเลิก แล้วโรงเรียนนั้น แล้วในหมู่บ้านนั้นมีนักเรียน ค่าพาหนะ จะอยู่ในหมวดใด นะครับอันนี้ก็ ท่านก็ไปดูเอาในนั้นต่อไปงบลงทุนนะครับอันนี้ก็สโคปของงบลงทุน โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ เรากระจายอำนาจนะครับโรงเรียนจะต้องทำการขอเองนะครับในงบลงทุนก็จะมีค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับโรงเรียนก็ตามข้อมูล PUBEC BUBEC นะครับก็ ความขาดแคลนนะครับความจำเป็นขาดแคลนโดยมีเงื่อนไขในเรื่องของบุคคลในเรื่องของ จำนวนนักเรียนเป็นหลักนะครับในการพิจารณานะครับ ครุภัณฑ์หมายถึงอะไรก็คือ สิ่งของที่โดยสภาพแล้วมีลักษณะคงทนถาวรมีอายุการใช้งานยืนยาวเมื่อชำรุดเสียหายแล้วสามารถซ่อมแซมได้ดังเดิมนะครับอันนี้ก็คือ นิยามของค่าครุภัณฑ์นะครับ ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างหมายถึง งบประมาณที่ได้รับจากการจัดสรรสพทสำหรับในการจ้างก่อสร้างซ่อมแซม ที่ดินและสิ่งก่อสร้างหรืออาคารสถานที่อื่นนะครับ อันนี้ก็ เราก็จะแบ่งแยกแบ่งเป็น2เคสนะครับก็คือเคสก่อสร้างกับเคสซ่อมแซมนะครับเงินนอกงบประมาณนะครับอันนี้เงินนอกงบประมาณก็มีอะไรบ้างก็เงินรายได้สถานศึกษานะครับ ซึ่งเกิดจากอะไรล่ะการจัดหาผลประโยชน์การบริการทางการศึกษาค่าธรรมเนียมการศึกษาเบี้ยปรับ ผิดสัญญาลาศึกษานะครับมีการลาศึกษาถ้าผิดสัญญาก็ต้อง รับเสียค่าปรับนะครับ เงินอื่นที่สถานศึกษาไว้เป็นกรรมสิทธิ์เช่นรายได้จากการขายอาหารเงินบำรุงการศึกษาเงินผ้าป่าเงินต่างๆนะครับอันนี้ก็อ่านเองครับเยอะแยะไปหมดส่วน ที่อยู่ในข้อคำถามมันก็จะมีอยู่ว่า เอาเงินของโรงเรียนนะครับไปทำแบบ ในการที่จะดำเนินการก่อสร้างนะครับผู้รับจ้างมาซื้อแบบ โดยที่เรา เอาเงินสถานศึกษาไปจัดทำแบบเนี่ย ไม่ต้องคืนนะครับคือเอาเงินของโรงเรียนไปทำแบบรูปรายการกับอีกอันหนึ่งสพฐ.เขาจัดเงินมาให้ โดยที่มีแบบ1ชุด แต่โรงเรียนก็นำเงินที่สพฐ.เขาให้มาหมายถึง เอาเงินของสพฐ.ที่ให้มานะไปทำแบบเพิ่มให้ผู้รับจ้างแล้วก็ขายอันนี้จะต้องคืนเงินของสพฐ.เขานะคืนเงินนะครับนี่คืนเงินอย่าลืมนะครับ ต่อไปเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับเงินหลักประกันสัญญา นะครับเงินนอกงบประมาณนะครับ หลักประกันสัญญา เงินบริจาค เงินอื่นเงินหักหน้าที่จ่ายเงินลูกเสือเงินเนตรนารีเงินวิวกาชาด เงินประกันสัญญานะครับอันนี้ก็คือเงิน นอกงบประมาณเงินประกันสัญญาจะต้องคืนเมื่อถึงกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ นำไปใช้จ่ายไม่ได้นะครับ เงินรายได้แผ่นดินเงินรายได้แผ่นดินหมายถึงเงินที่ส่วนราชการจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือ นิติกรรมหรือนิติเหตุ ไม่มีกฎหมายอื่นใดกำหนดให้ส่วนราชการเก็บไว้หรือหักไว้เพื่อจ่าย โดยแบ่งออกเป็น2ประเภทเงินรายได้แผ่นดินของสถานศึกษาที่มีการจัดเก็บ มีประเภทต่างๆดังนี้ ขายของเบ็ดเตล็ดนะครับ ค่าธรรมเนียมเบ็ดเตล็ดเงินเหลือจ่ายจากปีเก่าส่งคืนนะครับ แล้วก็อันสุดท้าย ดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์ของเงินอุดหนุนทั่วไปอันนี้ก็คือเงินรายได้แผ่นดิน มีดอกเบี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะครับจะไปเอาดอกเบี้ยนั้นออกมานะครับ การบริหารงบประมาณหัวใจสำคัญของการบริหารงบประมาณก็คือในเรื่องของการมีแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษาของสถานศึกษา นะครับ หมายถึงการควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนงานโครงการที่รับอนุมัติงบประมาณเพื่อป้องกันการรั่วไหลโดยการควบคุมการเบิกจ่ายการตรวจสอบตามระเบียบที่หน่วยงาน กำหนดซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. การทำแผนปฏิบัติการ เมื่อหน่วยงานได้รับอนุมัติเงิน งบประมาณแล้วให้ทำแผนปฏิบัติการโดยกำหนดกิจกรรมที่จะทำจำนวนเงิน นะครับที่จะใช้ในช่วงเวลาต่างๆให้เหมาะสมกับกำลังเงิน ที่ ประมาณการ จะได้รับ ก็หมายความว่า อันที่หนึ่ง แผนปฏิบัติการจะต้องประกอบด้วย กิจกรรม นะครับกิจกรรมที่จะทำนะครับ กิจกรรมที่จะทำ จำนวนเงิน เวลานะครับเดี๋ยวผมจะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลงสีให้ก็แล้วกันตึ๊บ เอา สีเหลือง นะครับกิจกรรมที่จะทำ ตึ๊บสีเหลืองนะครับ จำนวนเงินตึ๊บ เวลา ตึ๊บไหมตึ๊บอ้าวไม่ตึ๊บ เสร็จแล้ว เหมาะสม suitable กับ budget นะครับก็คือกำลังเงินที่ได้รับ นะครับ นี่ก็คือ ปัจจัย สำคัญที่จะต้องคิดว่าการบริหารงบประมาณมันเป็นอย่างไรนะครับ ข้อที่2การดำเนินงานการใช้ จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ นะครับ นี่สปท.เขาก็เขียนมาแบบนี้ ที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยมาจากสปท.นะครับ ดำเนินการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการโดยได้รับ การอนุมัติเงินตามระเบียบของหน่วยงานอันนี้ ชัดเจนนะครับชัดเจนอันนี้ขอจะเป็น สีแดงกันแล้วกันนะครับ การตรวจสอบเมื่อมีการเบิกจ่ายแล้วจะต้องตรวจสอบว่าใช้จ่ายตามจริงหรือไม่ นี่ใครตรวจสอบครับตสน.นะครับตสน.ไปตรวจสอบกันแล้วกันนะครับตสน.นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายการรายงานนะครับเป็นวิธีหนึ่งในการตรวจสอบและการประเมินผลเอารายงานดูสิใช้จ่ายไปแล้วมีผลยังไงบ้างนะครับมีหัวใจสำคัญในเรื่องของการทำโครงการต่างๆก็คือในเรื่องของการรายงานนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วจะต้องนำผลนั้นกลับไปปรับปรุงทบทวนว่าสิ่งที่ทำนั้น มันประสบผลสำเร็จหรือไม่การประเมินเครื่องมือในการประเมินนั้น ถูกต้องหรือไม่เราประเมิน ตรงประเด็นในการ ดำเนินงานหรือไม่ นำ ปัญหาไปในปีต่อไป ท่านครับดูนะครับ และจะต้องใช้ผลในการตั้งงบประมาณในปีต่อไปด้วยนะครับ เมื่อเราพบปัญหาเราก็นำผลนั้นเข้าไปวิเคราะห์เพื่อที่จะเข้าไปในการวางแผน เสร็จแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ตรวจสอบติดตามเสร็จแล้วก็รายงานผลนำผลในปีต่อไปอีกวนรอบ กระบวนการนี้เขาเรียกว่า PDCA ไปสู่เป้าหมาย ก็เท่ากับว่า GPCA ครับด้วยความขอบคุณ